อ๋อรู้จักค่ะพ่อชอบกิน
เอารู้จักแล้วค่ะ
พ่อชอบชอบกิน
คุณพ่อชอบกินสิ่งนี้เหรอคะ หนูก็เลยมี
แล้วแล้วหนูเคยกินไหม
หนูก็เลยใบ้ได้ใช่ไหมคะ
หนูบอกเลยค่ะว่าตานี้พี่ไอซ์เป็นอีกรอบ
แววตาเอิญเอิญมันเลิกลักสุดอุ้ยเห็นไหมล่ะ
แน่
เห็นไหมล่ะ มีพิรุธสุดๆไปเลย
ๆไม่ใช่
เอิญเอิญ
แฟรี่เคยกินไหม
ไม่เคยกินค่ะ
ให้แฟรี่ช่วยวิเคราะห์เอิญเอิญหน่อยว่าตอนนี้เอิญเอิญพิรุธไหม
อ้าววิเคราะห์
เห็นไหมเวลาเขาโกหกเขาเป็นอย่างนี้ไหม
หนูว่าใช่
ใช่ไหมล่ะ
เพราะอันนี้ข้อมูลเยอะหรือเปล่าหรือเปล่าเอิญ
หนูแค่ชอบยิ้มเฉยๆคือหนูไม่ใช่
แปลกๆ
แต่มันจบเร็วมากมันไก่เลยอ่
แปลกจริงๆ
เพราะว่าเขาเลี้ยวมาที่ทะเลก่อนแล้วก็มาต่อที่ไก่จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดไก่กุ๊กกุ๊กนี่แน่
ะ
ใช่ค่ะ
ไก่กุ๊กๆเลยเหรอแม่
ๆไก่กุ๊กกุ๊ก
ไก่
พี่จอเชื่อหนูไหมว่าหนูไม่ใช่
เลย
ไม่เชื่อ
มันคือมันไม่มีใครเชื่อใครได้แล้วค่ะตอนเนี้ย
ไม่ใช่คือหนูอะชอบแบบว่านี่ไงคะฟังแล้วก็ follow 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 ไงคะ
แต่ครั้งนี้ลักษณะเอิญเดินแปลกไปนะครับ
ใช่ค่ะ
เอิญเดินค่อนข้างแบบมีความเบี้ยวของตัว
มีการเลื้อย มีการยักไหล่มีการอะไร
นี้
คือหนูจะเป็นอาการอย่างนี้เวลาหนูตื่นเต้นค่ะแล้วมันก็จะไปเอง
ก็นี่ไงพอหนูเพราะ
ก็เพราะที่ผ่านมาไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะเป็นคนทั่วไป
ใช่เพราะเพิ่งตื่นเต้นตานี้ไง
แต่หนูบอกเลยค่ะว่ารอบนี้ไม่ใช่หนูจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นหนูนะ
เออ
หนูขอให้
เออ
ครับ ฟ้าผ่าเลย
ไม่เมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้กล้องจับปะน้องแบบ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ฟ้าผ่าเลยคือสงสารน้องมากเหมือนแบบเมื่อกี้มีจังหวะปากสั่น